น่ะ
เปิดเตาตอนเช้าครับ จะเปิดแล้วนะครับ มาดูซิว่า ถ่านเราจะออกมาแบบไหนนะครับ เปิดแล้ว โอ้โหครับ สวยมากครับ อันนี้เป็น ไม้กฐินนรงค์ครับ ไม้กฐินนรงค์ ออกมาแล้วนะครับ สวยครับ อันนี้คือเราไม่ได้จัดเรียงไม้นะครับ คือเราใส่ไป จับใส่จับใส่ ไม่ได้เรียงนะครับ มันก็จะ ได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สวยมากครับ
ฮะฮะ ฮะ